น้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญที่สร้างมาจากเหตุการณ์จริงเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของลอรี่กับนิก คู่รักสองสามีภรรยาข้าวใหม่ปลามัน นิกนั้นมีความฝันและตั้งใจว่าจะพาตัวลอรี่ ขึ้นไปดูแสงแรกแห่งปีที่แกรนด์แคนยอน พวกเขาได้ตัดสินใจเช่าโมเตลที่อยู่ใกล้ๆ และเมาท์มอยกับเจ๊เจ้าของโมเตลว่า พวกเขามีแผนที่จะไปดูแสงเหนือที่แกรนด์แคนยอน แต่ทว่าความฝันของทั้งคู่ก็ต้องถูกขัดโดยเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เขาได้บอกกับทั้งสองคนว่าตอนนี้แกรนด์แคนยอนกำลังอยู่ในช่วงอันตรายและถูกปิดให้ท่องเที่ยว คนที่จะเดินทางเข้าที่นั่นได้จำเป็นต้องได้รับใบอนุญาตเท่านั้น ซึ่งกว่าที่เจ้าหน้าที่จะกลับมาเปิดให้บริการ พวกเขาจำเป็นต้องรอข้ามปี และนั่นแน่นอนว่าจะทำให้ลอรี่กับนิกต้องพลาดแสงแรกของปี หลังจากที่รับข่าวร้ายทั้งคู่ก็มานั่งเซ็งอยู่ที่บาร์เหล้า นิกนั้นขอโทษลอรี่ที่เขาทำให้งานฮันนีมูนของพวกเราก่อย เขาบอกกับเธอว่าเขาตั้งใจจะเซอร์ไพรส์เธอจริงๆ แต่เขาไม่รู้เลยว่าแกรนด์แคนยอนจะปิดช่วงนี้ และจำเป็นต้องขอใบอนุญาตถ้าหากพวกเขาจะเข้าไป ทางด้านของเฮนรี่ที่เป็นพรานป่าและไกด์นำเที่ยว ได้เข้ามาแทรกการสนทนาระหว่างทั้งสองคน เขาบอกว่าเขาได้ยินเรื่องที่ทั้งสองคนพูดคุยกันว่าจะไปแกรนด์แคนยอน ก่อนที่เฮนรี่จะบอกว่าตัวเองนั้นคือพรานที่เก่งที่สุดของที่นี่ เขาเคยต่อสู้กับหมีกริซลี่ด้วยมือเปล่ามาแล้ว แถมยังเคยถูกงูกัดตั้งหลายครั้งแต่ก็ยังไม่ตาย เฮนรี่นั้นอาสาจะนำทางพวกเขาทั้งสองคนไปที่แกรนด์แคนยอน เขารับประกันได้เลยว่าทั้งคู่จะได้เห็นแสงแรกของปีโดยปลอดภัย ในตอนแรกลอรี่ก็บอกว่าเธอไม่เห็นด้วย เพราะดูจากท่าทางของเฮนรี่แล้ว เขาดูเหมือนคนโรคจิตหิวเงินมากกว่าจะเป็นพรานป่า แต่ทว่านิกก็พยายามเกลี้ยกล่อมลอรี่แล้วบอกว่า นี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเราแล้วที่จะได้ไปแกรนด์แคนยอน ในเช้าวันต่อมาซึ่งตรงกับวันเสาร์ ทั้งคู่ได้เดินทางมาพบกับเฮนรี่ที่จุดนัดพบ หลังจากนั้นพวกเขาก็ขี่ล่อลัดเลาะไปตามทาง เฮนรี่ได้เริ่มเล่าประวัติเกี่ยวกับแกรนด์แคนยอนให้พวกเขาฟัง ก่อนที่นิกจะทักถามเฮนรี่ว่ารู้จักจอห์นพาเวลไหม เขาเป็นนักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่และเป็นหนึ่งในไอดอลของผมเลย เฮนรี่จะได้บอกว่าเขารู้จักดี แต่ก็ไม่ได้สนิทสนมกันเป็นการส่วนตัว ระหว่างที่พวกเขาแวะพักที่ริมลำธาร เฮนรี่ก็ได้บอกสองคู่รักว่า ด้านหลังของหุบเขานั่นมีวิวที่สวยมากๆ ทั้งคู่จึงได้ตัดสินใจเดินทางไปที่นั่นแล้วพบว่ามันสวยงามอย่างที่เฮนรี่ว่าเอาไว้จริงๆ และเฮนรี่น่าจะเป็นไกด์มืออาชีพอย่างที่เขาอ้าง นิกได้บอกกับลอรี่ว่าเขารู้สึกกังวลใจ และรู้ดีว่าแม่ของลอรี่จะต้องไม่ชอบขี้หน้าเขามากๆ เขาแอบพาตัวลอรี่หนีออกมาจากบ้านแล้วมาแต่งงานกัน ลอรี่จึงได้ปลอบใจนิกว่าสักวันแม่จะต้องเข้าใจ ซึ่งมันอาจจะต้องใช้เวลาสักสิบปี เฮนรี่ได้บอกสองคู่รักว่าคุณอยากเห็นเซอร์ไพรส์ไหม มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวลับที่ไม่ได้อยู่ในโบรชัวร์ ที่นั่นมีหมู่บ้านของอารยธรรมเก่าแก่ ของมนุษย์ที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่เมื่อหนึ่งหมื่นปีที่แล้ว เส้นทางมันสลับซับซ้อน และอาจจะต้องใช้เวลาเดินทางนานกว่าครึ่งวัน แต่ผมรับประกันได้เลยว่าพวกคุณจะคุ้มเมื่อได้เห็นที่นั่น ลอรี่ได้พยายามเตือนนิกว่าพวกเราไม่ควรออกนอกเส้นทาง แต่ทว่านิกก็บอกเธอว่าเราต้องเชื่อใจไกด์ ก็เห็นอยู่ว่าเฮนรี่สามารถนำทางพวกเราได้ดี นิกพยายามเกลี้ยกล่อมให้ลอรี่ยอมใจอ่อนอีกรอบ หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางออกนอกแผนที่ เฮนรี่ได้จัดการเซอร์ไพรส์นิกด้วยรอยสักที่มีชื่อของจอห์นพาเวลอยู่ในนั้นด้วย เขาบอกกับนิกว่าเขากับจอห์นพาเวลเคยออกเดินทางร่วมกันตอนปี หนึ่งแปด ซึ่งนั่นก็ทำให้นิกดีใจมากๆเหมือนกับว่าเขาได้เจอฮีโร่ นิกจึงได้จัดการขอถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึก หลังจากนั้นเฮนรี่ก็เล่าให้นิกฟังว่า ตอนนั้นคณะเดินทางของพวกเขาออกเดินทางกันเก้าคน แต่มีคนที่รอดชีวิตกลับมาได้มีแค่สามคนเท่านั้น ซึ่งนั่นก็คือจอห์นเขาและลูกทีมอีกหนึ่งคน เฮนรี่ได้พาสองคู่รักเดินทางจนกระทั่งมาถึงจุดตั้งแคมป์ ก่อนที่จะมีงูขนาดใหญ่โผล่มาทำให้ล่อของพวกเขาตกใจ พวกมันดีดร่างทั้งสามคนหล่นพื้นแล้ววิ่งหนีไป และทำให้เฮนรี่ถูกงูพวกนั้นกัดเข้าอย่างจัง หลังจากนั้นเฮนรี่ก็ใช้มีดฟันงูพวกนั้นจนตาย งูที่กัดเฮนรี่นั้นเป็นสายพันธุ์ที่มีชื่อว่าไดมอนด์แบล็ก มันกัดเขาเข้าที่แขนและที่ใบหน้า แถมการตกลงมาจากล่อก็ทำให้เฮนรี่ขาหักอีกด้วย เฮนรี่ได้บอกกับสองคู่รักว่าไม่ต้องตกใจไป งูที่กัดเขาไม่ได้มีพิษถึงตายเฉียบพลัน หลังจากนั้นเฮนรี่ก็สั่งให้นิกวิ่งตามล่อไป เผื่อว่าจะตามพวกมันสักตัวกลับมาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวที่แบกข้าวของที่จำเป็นเอาไว้ หลังจากนั้นเขาก็สั่งให้ลอรี่ช่วยทำเฝือกให้กับเขา เฮนรี่ได้บอกกับสองสามีภรรยาว่า งูที่กัดเขาคืองูไดมอนด์แบล็ก พวกมันมีพิษถึงตาย โชคดีที่มันไม่ใช่สายพันธุ์งูที่มีพิษร้ายแรงที่สุด แต่โชคร้ายที่ร่างกายของเขาไม่ได้มีเซรุ่มต้านพิษของมัน ตกดึกคืนนั้นพวกเขาเริ่มหิวมาก เฮนรี่จึงสอนให้นิกแล่งูตัวนั้นมาทำอาหารกิน แต่ทว่าลอรี่ก็บอกว่าเธอยอมตายดีกว่าที่จะกินมันเข้าไป จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงหมาป่าที่เห่าหอนกันระงม เฮนรี่ได้บอกสองสามีภรรยาว่าถึงเวลาพวกหมาป่าออกล่าแล้ว ไม่แน่หนึ่งในพวกเราคนใดคนหนึ่งอาจจะกลายเป็นเหยื่อของมัน เชื่อฉันสิว่าการถูกหมาป่าทึงร่างมันไม่สนุกหรอก ลอรี่ที่ทนฟังต่อไปไม่ไหวจึงได้ควักมือถือขึ้นมา เธอพยายามตามหาสัญญาณบริเวณแถบนี้แต่ก็ไม่มี เช้าวันต่อมาเฮนรี่เริ่มอาเจียนอย่างรุนแรง สองสามีภรรยาจึงได้ถามเขาว่าอาการของคุณเป็นยังไงบ้าง แต่ทว่าเฮนรี่ก็ไม่ยอมตอบอะไรและบอกให้พวกเขาออกเดินทางต่อ ระหว่างทางพวกเขาได้เจอเข้ากับอีกาตัวหนึ่งที่ร้องเสียงดัง เฮนรี่จึงได้บอกว่าอีกากับหมาป่าพวกมันทำงานกันเป็นทีม อีกาจะร้องเสียงดังเมื่อมันได้เห็นเหยื่อที่ป่วยหรือบาดเจ็บ มันจะส่งสัญญาณให้พวกหมาป่ามาจัดการกับเหยื่อตัวนั้น ส่วนตัวมันเองก็จะได้ผลตอบแทนเป็นซากศพของเหยื่อ หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ออกเดินทางกันต่อไปเรื่อยๆ โดยที่ในตอนนี้อาการของเฮนรี่เริ่มไม่สู้ดีแล้ว พวกเขาจึงได้ตัดสินใจหยุดพักแล้วค้างแรมกันที่นั่น จู่ๆเฮนรี่ก็เริ่มร้องโวยวายเพราะพิษไข้ เขาตะโกนบอกทุกคนว่าหมาป่ามาแล้วหมาป่ามาแล้ว ก่อนที่จะกระโดดขึ้นล่อเพื่อขี่หนีไป เฮนรี่ทำให้ล่อตกใจวิ่งหนีกระเจิดกระเจิง ซึ่งครั้งนี้นิกพยายามวิ่งตามมันไปแต่ก็ไม่ทัน ก่อนที่ท้ายที่สุดแล้วเฮนรี่จะขาดใจตายต่อหน้าต่อตาของลอรี่ เธอร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจและหวาดกลัว เพราะตอนนี้ความหวังหนึ่งเดียวของพวกเขาได้ตายลงไปแล้ว หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ช่วยกันฝังร่างของเฮนรี่เอาไว้ กลางดึกคืนนั้นนิกได้ผวาเห็นสัตว์ร้าย แต่ทันทีที่เขาจุดไฟมันก็หายตัวไปต่อหน้าต่อตาของเขา เช้าวันต่อมานิกได้มาลบรอยเท้าสัตว์ที่พื้นเพื่อไม่ทำให้ลอรี่ตกใจ ก่อนที่เขาจะชักชวนให้ลอรี่ออกเดินทางกันต่อ พวกเขาทั้งคู่หิวโหย และมีเพียงหมากฝรั่งเอาไว้เคี้ยวเพื่อประทังชีวิต หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินผ่านสภาพอากาศที่ร้อนระอุ จนกระทั่งพวกเขาได้พบกับภาพเขียนที่อยู่บนก้อนหิน ซึ่งนั่นก็ทำให้ลอรี่ดีใจมากและคิดว่าพวกเขามาถูกทางแล้ว ก่อนที่นิกจะร้องทักเธอว่านั่นไม่ใช่ภาพเขียนโบราณ ไม่แน่พวกเราอาจจะถูกเฮนรี่หลอกเข้าให้แล้ว ทันทีที่ลอรี่ได้ยินแบบนั้นเธอก็สติแตกทันที เธอตวาดเสียงใส่นิกและบอกว่าเพราะคุณแท้ๆคุณคนเดียว ที่ทำให้ฉันต้องมาตกนรกอะไรแบบนี้ นิกจึงได้บอกลอรี่ว่าคุณเองก็เห็นดีเห็นงามด้วยไม่ใช่หรือไง คุณเป็นคนยอมรับความเสี่ยงเองนะ ลอรี่จึงได้บอกนิกว่าฉันไม่ได้มาที่นี่เพราะฉันชอบมัน แต่ฉันมาที่นี่เพราะฉันรักคุณ ซึ่งนั่นก็ทำให้นิกต้องยอมสงบสติอารมณ์ลง ก่อนที่นิกจะคิดไอเดียขึ้นมาได้ว่า พวกเราควรจะปีนขึ้นหน้าผา เผื่อว่ามีใครอยู่บริเวณรอบๆ พวกเราจะได้ขอความช่วยเหลือได้ แต่ทว่าลอรี่ก็บอกนิกว่ามันอันตรายเกินไป พวกเราไม่มีอุปกรณ์ป้องกันแถมไม่มีเทคนิคในการปีนเขาด้วย นิกพยายามบอกลอรี่ว่าเขาเคยปีนเขามาก่อน ซึ่งลอรี่ก็เถียงว่าแค่ปีนหน้าผาจำลองเขาไม่นับหรอกนะ แต่ทว่านิกก็ยืนยันว่าพวกเราไม่มีทางเลือกมากนัก หลังจากนั้นทั้งสองคนจึงได้ตัดสินใจปีนหน้าผาขึ้นไป ลอรี่ได้พบว่าโทรศัพท์มือถือของเธอเริ่มมีสัญญาณขึ้นมาแล้ว แต่ทว่าสัญญาณก็ขาดหายหายและไม่สามารถใช้การได้ นิกจึงบอกให้ลอรี่เอี้ยวตัวออกไปเขาจะจับมือเธอเอาไว้เอง ลอรี่จึงได้ทำตามนั้นจนกระทั่งโทรศัพท์มีสัญญาณ เธอรีบโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง เพื่อขอความช่วยเหลือ เธอบอกกับตำรวจว่าพวกเขาหลงทางที่แกรนด์แคนยอน และตอนนี้ไกด์นำทางของพวกเขาก็ตายไปแล้ว จู่ๆหินที่นิกจับเอาไว้ก็เกิดหลุดออกมา จนทำให้ร่างของทั้งสองคนหล่นร่วงลงมากระแทกพื้น ขาของนิกนั้นได้เสียบลงไปในร่องหินจนทำให้เขาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ลอรี่จึงได้ตัดสินใจเปิดกางเกงเขาดู ก่อนที่เธอจะพบว่านิกนั้นขาหักจนกระดูกแทงโผล่ขึ้นมา นิกได้บอกให้ลอรี่ช่วยดึงขาเขาขึ้นมา ลอรี่จึงได้กัดฟันดึงอย่างสุดแรงแต่ทว่าขาของนิกก็ติด นิกร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดจนกระทั่งเขาสลบไป เมื่อเขาได้สติกลับคืนมา นิกก็มองเห็นหมาป่าที่มายืนจ้องหน้าเขา เขาจึงได้พยายามคว้าก้อนหินแล้วขว้างไล่มันไป ก่อนที่ลอรี่นั้นจะกลับมาพร้อมกับไม้ขนาดใหญ่ เพื่อใช้มันงัดขาของนิกให้หลุดออกมาจากร่องหิน แต่ไม่ว่าเธอจะทำยังไงขาของนิกก็ไม่ขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อย และทำให้นิกนั้นรู้สึกเจ็บปวดมากขึ้นกว่าเดิม ลอรี่ได้มาบอกข่าวร้ายกับนิกว่าโทรศัพท์มือถือของเราพังหมดแล้ว นิกจึงได้พูดปลอบใจเธอว่าเราแจ้งตำรวจไปแล้ว อีกไม่นานพวกเขาก็จะออกค้นหาจนเจอตัวพวกเรา ลอรี่จึงได้บอกว่าแล้วพวกเขาจะรู้ได้ไงว่าพวกเราอยู่ตรงจุดไหน และกว่าที่ความช่วยเหลือจะมาไม่แน่คุณกับฉันก็อาจจะตายไปก่อนแล้วก็ได้ นิกที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้ทันทีเลยว่าลอรี่พูดถูก เขาจึงได้บอกลอรี่ว่าคุณต้องทำบางอย่างให้กับผม ลอรี่จึงได้ถามว่าจะให้ฉันทำอะไร นิกก็เลยบอกเธอว่าคุณต้องตัดขาผมออก เมื่อเห็นหมาป่าพยายามเข้ามาใกล้พวกเขา ลอรี่ก็สติแตกและพยายามดึงขาของนิกจนทำให้เขาบาดเจ็บ ในท้ายที่สุดแล้วลอรี่ก็ตัดสินใจทำตามที่นิกบอก แต่ทว่าเธอก็ต้องย้อนกลับไปเอามีดที่ศพของเฮนรี่ นิกพยายามพูดเตือนลอรี่ว่าระวังหลงทางด้วยนะ ลอรี่จึงได้แกล้งพูดติดตลกไปว่าตอนนี้ฉันก็กำลังหลงอยู่ ลอรี่ได้เอาไม้ยื่นให้กับนิกเพื่อให้เขาป้องกันตัว ก่อนที่เธอจะวิ่งย้อนกลับไปที่หลุมฝังศพของเฮนรี่ และกลับมาพร้อมกับมีดของเขาอย่างรวดเร็ว ทันทีที่ลอรี่กลับมาเธอก็เห็นว่านิกสลบไปแล้ว เธอจึงได้เริ่มเตรียมตัวเตรียมใจที่จะหั่นขาของเขา จู่ๆนิกก็ได้สติกลับคืนมา ลอรี่จึงได้หากิ่งไม้มาให้เขากัดเอาไว้ เธอจัดการตัดขาของนิกออกจนกระทั่งติดกระดูก ลอรี่จึงได้ใช้ก้อนหินทุบกระดูกของนิกจนแตกแล้วดึงขาของเขาออกมา หลังจากนั้นเธอก็ใช้มีดลนไฟเพื่อปิดปากแผลเอาไว้ จากความเหนื่อยล้าจึงทำให้ทั้งคู่สลบไปโดยที่ไม่รู้ตัว ก่อนที่ลอรี่จะสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงเห่าหอนของหมาป่า ในตอนนี้พวกมันได้มาเดินป้วนเปี้ยนอยู่รอบๆตัวพวกเขาแล้ว ลอรี่จึงได้ตัดสินใจเอาก้อนหินไล่พวกมันไป ก่อนที่เธอจะพยายามหาเศษไม้มาก่อไฟเพิ่ม มีหมาป่าตัวหนึ่งได้มาดักรอลอรี่อยู่แล้ว มันกระโจนเข้าใส่เธอและตั้งใจจะขย้ำเธอให้ตาย แต่ทว่าลอรี่ก็สู้กลับและใช้มีดแทงมันจนมันวิ่งหนีไป เมื่อนิกได้สติกลับคืนมาแล้วได้เห็นสภาพตัวเอง เขาจึงได้ขอโทษลอรี่ที่พาเธอมาเจอเรื่องราวแบบนี้ กลางดึกคืนนั้นพวกหมาป่ายังคงวนเวียนรอบๆตัวพวกเขา ลอรี่จึงได้คว้าคบไฟขึ้นมาและพยายามไล่พวกมันออกไป แต่ทว่าครั้งนี้พวกมันไม่ยอมเลิกลาง่ายๆ มีหมาป่าอีกตัวที่พุ่งกระโจนเข้ามาใส่ลอรี่อีกรอบ ลอรี่จึงได้พยายามต่อสู้กับมันเพื่อเอาชีวิตรอด ก่อนที่เธอจะใช้มีดแทงมันแล้วไล่พวกมันไปได้สำเร็จ เช้าวันต่อมาจากเช้าวันเสาร์จนถึงเช้าวันอังคาร ในตอนนี้ลอรี่กับนิกได้ติดอยู่ที่แกรนด์แคนยอนมาสี่วันแล้ว ลอรี่ได้พยายามลากร่างของนิกไปท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุ พวกเขาจำเป็นที่จะต้องกลับไปที่เส้นทางหลักให้ได้ เพื่อให้ทีมค้นหาสามารถตามหาตัวพวกเขาเจอ เมื่อนิกได้สติกลับคืนมา ลอรี่จะได้เอาเนื้อให้เขากิน นิกจึงได้ถามลอรี่ว่านี่เนื้ออะไร ลอรี่จะได้บอกเขาว่าเป็นเนื้อหมาป่า นิกก็เลยบอกเธอว่างั้นขอแค่หมากฝรั่งก็แล้วกัน ลอรี่จะได้ส่งหมากฝรั่งชิ้นสุดท้ายกับนิก หลังจากนั้นลอรี่ก็ลากนิกไปตามทาง โดยที่เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นคือทางที่ถูกต้องหรือเปล่า ลอรี่ได้ลากนิกต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งเปลลากหัก นิกจึงได้บอกเธอว่าไม่เป็นไรที่รัก ทิ้งผมเอาไว้ที่นี่แหละแล้วคุณก็ไปซะ แต่ทว่าลอรี่นั้นก็ปฏิเสธนิกไป เธอหาไม้ท่อนใหญ่มาให้กับนิกเพื่อให้เขาใช้พยุงตัว หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ออกเดินทางกันต่อไป พวกหมาป่าที่สะกดรอยตามกลิ่นเลือดพวกเขามา ลอรี่ที่เห็นว่าแผลของนิกนั้นมีเลือดไหลซึม เธอจึงได้จัดการฉีกเสื้อมาพันแผลกับเขา ในตอนนี้สติของนิกนั้นเริ่มหลุดลอยไปแล้ว เขากำลังจะตายเพราะขาดน้ำและเสียเลือดมาก ทันทีที่ลอรี่ได้ยินเสียงอีการ้อง เธอก็รีบบอกนิกว่าพวกเราต้องไปกันต่อแล้ว ก่อนที่หมาป่าพวกนั้นจะตามพวกเรามาทัน แต่ทว่านิกในตอนนี้ก็ไม่เหลือเรี่ยวแรงที่จะไปต่อแล้ว ในที่สุดหมาป่าพวกนั้นก็มาลุมล้อมพวกเขาเอาไว้ ซึ่งครั้งนี้ลอรี่ก็พยายามไล่พวกมันออกไป แต่ทว่าพวกหมาป่าก็มีจำนวนมากเกินไป ลอรี่ได้นึกถึงเหตุการณ์วันที่เธอกับนิกได้แต่งงานกัน บาทหลวงได้ถามพวกเขาว่า พวกคุณจะรักกันจนกว่าความตายจะมาพรากจากใช่หรือไม่ ลอรี่จำได้ดีว่านั่นคือช่วงเวลาที่เธอมีความสุขมากที่สุดในชีวิต เมื่อลอรี่ตัดสินใจแล้วว่าพวกเขาคงจะไปไม่รอดแล้ว ลอรี่ที่ไม่อยากให้นิกต้องตายทรมานโดยการถูกหมาป่ารุมถึง เธอจึงได้ตัดสินใจปิดปากปิดจมูกเขาเพื่อทำให้เขาขาดอากาศหายใจ นิกพยายามดิ้นรนขัดขืนเฮือกสุดท้าย แต่ทว่าลอรี่ก็ไม่ยอมปล่อยมือ เธอลงมือฆ่าคนที่รักทั้งน้ำตาเพราะรู้ดีว่าเขาคงไม่รอดแน่ หลังจากที่นิกตายแล้วลอรี่ก็มานั่งร้องไห้ข้างๆศพของเขา พวกหมาป่าได้มาลุมล้อมลอรี่เอาไว้ ซึ่งเธอก็ถอดใจและยอมให้พวกมันกินแต่โดยดี ในขณะที่พวกหมาป่ากำลังพุ่งตัวเข้าหาลอรี่ อยู่ๆเฮลิคอปเตอร์ของทีมกู้ภัยก็ได้มาเจอเธอเข้า พวกเขาได้เอาเฮลิคอปเตอร์ลงจอดแล้วไล่หมาป่าออกไป ลอรี่ที่ได้เห็นแบบนั้นเธอก็กรีดร้องและร้องไห้ออกมา เพราะเมื่อกี้นี้เธอเพิ่งจะฆ่าคนที่เธอรักที่สุดไปแล้ว หลังจากนั้นพวกเจ้าหน้าที่ก็ลงมาให้ความช่วยเหลือลอรี่ พวกเขาได้บอกเธอว่า พวกเราแกะรอยมาจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือของเธอ แต่ทว่าลอรี่นั้นก็ไม่ยอมพูดอะไร เพราะเธอรู้ดีว่าทุกอย่างมันสายเกินไปแล้ว ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นหนังระทึกขวัญอีกเรื่องที่ดูตอนแรกเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ทันทีที่เฮนรี่ถูกงูกัดความตื่นเต้นก็ไหลเข้ามาทันที สรุปแล้วเฮนรี่เป็นของจริงหรือเป็นพานเก๊กันแน่ หลังจากที่เฮนรี่ตายไปแล้ว พวกเขาก็ต้องหลงทางอยู่สถานที่ท่องเที่ยว ที่ขึ้นชื่อได้ว่ามีความอันตรายเป็นอันดับต้นๆของโลก พวกเขาต้องเผชิญกับความอดอยาก แดดที่ร้อนจัดอาการขาดน้ำและพวกหมาป่าที่หิวโหย สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวอย่างแกรนด์แคนยอนนั้น ในทุกๆปีจะต้องมีนักท่องเที่ยวตายที่นั่นเสมอ ไม่ว่าจะมีสาเหตุมาจากการหลงทางการพลัดตกเขา การถูกงูกัดหรือถูกสัตว์ป่าทำร้ายสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับถูกสร้างและดัดแปลงมาจากเหตุการณ์จริง และหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ ลอกเลียนแบบฉากมาจากภาพยนตร์เรื่อง ร้อยยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ครับ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นมาก่อน แต่อาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริงเหมือนๆกัน ทั้งจากที่ลอร่าต้องตัดขาของนิก และรวมไปถึงฉากที่เธอฆ่าเขาเพราะไม่อยากให้เขาทรมาน เรียกได้ว่าบีบหัวใจคนดูมากๆ แต่นั่นก็ยังไม่เท่ากับหลังจากที่เธอฆ่าเขาแล้ว ทีมช่วยเหลือก็ตามหาตัวเธอพบและช่วยชีวิตเธอเอาไว้ได้ ต้องเรียกได้ว่าฉากฉากนี้เหมือนผู้กำกับกระโดดถีบขาคู่ใส่คนดู เล่นเอาผมติดสตันและจิตตกไปเหมือนกัน ซึ่งหากใครที่ยังไม่เคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้ ผมแนะนำให้ลองไปดูด้วยตาของตัวเองครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง The Canyon ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊าย